ณิชาถ้ารักใครแล้วรักจริง ซัพพอร์ตเต็มที่กับรัก เจ็ด ปีที่ผ่านมา ย้อนบทสัมภาษณ์ของณิชา ถ้ารักใครแล้วพร้อมซัพพอร์ตเต็มที่ค่ะ ณิชาเป็นคนที่เวลารักใคร จะอยากให้คนนั้นได้แต่สิ่งที่ดี และพร้อมที่จะซัพพอร์ตเขา ไม่ว่าจะอย่างไร หรือจะเป็นอะไรก็พร้อมที่จะอุ้มชูค่ะ ณิชาเป็นแบบนี้มาตลอด แต่เมื่อก่อนเราอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากขนาดนี้ว่าฉันชอบซัพพอร์ตคนที่ฉันรัก แต่ความที่พี่โน่มีโปรเจกต์เยอะ ทั้งว่ายน้ำ ทั้งเก็บขยะ ก็ยิ่งทำให้ณิชาเห็นตัวเองชัดขึ้น ว่าจริงๆ ฉันชอบซัพพอร์ตคนที่รักมากเลยนะ ฉันพร้อมมากๆที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณ บางครั้งแม้เราจะเป็นห่วง แต่ก็ไม่ได้ห้ามว่าอย่าทำ เพราะณิชาไม่ชอบขวางกั้นความตั้งใจของคนที่เราซัพพอร์ตอยู่ เราต้องก้าวข้ามความกังวลของตัวเองให้ได้ เพื่อส่งพลังบวกและแรงซัพพอร์ตให้เขา เพราะเขากำลังเจอสิ่งที่หนักกว่าเราสำหรับจุดเริ่มต้นความรัก เจ็ด ปี โตโน่ณิชา จากคู่จิ้นในจอสู่คู่รักในชีวิตจริง โดยเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โตโน่และณิชา โคจรมาเจอกันในละคร The Cupid ตอนกามเทพซ้อนกล หลังจากแสดงละครร่วมกันก็มีกระแสจิ้นมากขึ้น เหล่าแฟนคลับเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันจริงๆ แม้จะมีอายุห่างกันถึง สิบ ปี ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ค่อยๆพัฒนา แม้ไม่ได้ใช้คำว่าแฟน กลายเป็นคู่รักที่มีความเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่ก็มีภาพเสิร์ฟความหวานให้แฟนๆ ได้ฟินอยู่เสมอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โตโน่ ภาคิน ทำภารกิจว่ายข้ามโขง ซึ่งณิชาก็ได้มาร่วมรำบวงสรวงขอพร เป็นกำลังใจคอยอยู่เคียงข้างหนุ่มโตโน่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โตโน่ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ายังไม่พร้อมแต่งงานกับณิชา หากเรื่องฝุ่น พี เอ็ม ยังไม่ได้รับการแก้ไขจนเจอดราม่าแรง ชาวเน็ตวิจารณ์ไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง จนณิชาต้องออกมาบอกว่าเป็นคำพูดของเธอเองที่ไม่พร้อมแต่ง หากยังมีเรื่องฝุ่น พี เอ็ม เช่นนี้ จะเห็นได้ว่าแม้ว่าโตโน่จะเจอดราม่าโหมกระหน่ำสักแค่ไหน ณิชาก็คอยอยู่เคียงข้างโตโน่เสมอ